สวัสดี FC นะครับตอนนี้ มาส่งญาติที่เวียดนามแล้วนะครับ นะส่งญาติที่เวียดนามแล้วนะเนี่ยไป โอเคโอเค นะครับส่งญาติเดินไปส่งเดินไปส่ง โอเคโอเค ส่งญาติที่เวียดนามโอเคสู้จ้า xin chào xin chào xin chào เดินไปเดินไป โอ้โหเนี่ยเราก็ส่งญาติเรานะครับ เนี่ยนะ มาไวเคมไวครับของพวกเรา กลุ่มเรานี่มาไวเคมไว นะครับ
ไม่ในกระเป๋า
อะไร
ไปแล้วล่ะ ไม่ถามน้องดิ ไปนะ แต่ว่ามันเขาน่าจะถามก่อนนะว่ามีแบตสำรองหรือเปล่าตรงเคาน์เตอร์อ่ะ
ครับก็
เขาไปถ่ายรูปกัน
ไปถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไม่เสียเวลาเขา
เอากล้องเอากล้องโบ นะ
ทำไมไม่ไปทางนู้นเนี่ยมาตัดแถวเขาทำไม ทางอื่นมีเยอะแยะ
โอ้ยเงียบเงียบแต่คนไทย
เขาบ่น พนักงาน เขา
บน
เดินไม่ได้ ในน้ำแบบ
อ่ะ
ไหนอันนี้อยู่กับพ่อไง อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
โอเค
เอาเร็วๆรีบรีบรีบ
รีบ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 
รีบ
ครับ ไปเลยไปเลย thank you thank you thank you bye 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 ครับ bye bye ครับ bye bye ครับ bye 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 โอเคโอเค xin chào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  โอเคโอเคโอเค ครับก็ ส่ง เพื่อนพี่น้องนะครับที่มาจากเวียดนามนะครับ ของณเดชน์อ่ะ มาไวเคมไวครับ <laughs> มาไวเคมไวนะครับ ครับก็เราก็จะส่ง เครื่องขึ้นเนี่ยไม่รู้จะทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยลุ้นอยู่เนี่ยเครื่องขึ้น3 โมง แต่เราเช็คอินเข้ามาแล้วครับเช็คอินเข้ามาแล้วเนี่ยอันนี้เราก็จะส่ง แล้วส่งขึ้นนะ ไปแล้ว ครับ โอเคโอเค นะ
จะมาหาบัวว่า confirm ให้พี่หรือยังว่า
เอา xin chào xin chào bye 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 bye
พ่อมาฝั่งนี้ป่ะ
bye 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 โอ้เนี่ยนะกรุ๊ปเราโดยเฉพาะเลยนะครับมาไวเคมไวครับของเรามาไวเคมไว xin chào xin chào มาไวเคมไว มาไวเคมไวครับของเรามาไวเคมไว
Điện thoại có mang không? Không.
ครับ
À điện thoại có mang.
เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
À điện thoại có mang giùm gì có nhé. Bố đến nơi để chụp ảnh bảo có là lên máy bay rồi nhá.
ครับ ครับ มาไวเคมไวครับคณะของเรามาไวเคมไว
9 người. Cao Phồn.
นะครับ นะเดินทางมาถึงวันศุกร์นะครับวันศุกร์วันเสาร์ทำภารกิจวันอาทิตย์เดินทางกลับนะในครอบครัวของเราจะมาไวเคมไว นะครับมาไวเคมไว เอาผ่านแล้วผ่านประตูหนึ่งแล้ว
Thì lên đó sói đi, nói chung là thật anh người lo thôi chịu đó.
ครับมาไวเคมไวครับ โอ้พี่สุวรรณภูมินี้คนเยอะมากคนเยอะมากคนเยอะมาก มาไวเคมไว โอ้โห นะเนี่ยทีมเรา ทีมไทยเวียดนามครับ ทีมไทยเวียดนาม นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทาง โดยสวัสดิภาพส่งได้แค่นี้ครับส่งได้แค่นี้ ครับเหมือนเราไปต่างประเทศเหมือนกันญาติที่เรามาก็ส่งได้แค่ประตูนี้นะได้แค่ประตูนี้ได้แค่ประตูนี้ นะครับได้แค่ประตูนี้นะครับ ครับได้แค่ประตูนี้นะครับ ครับได้แค่ประตูนี้ครับ นะ bye bye นะทีมคนสุดท้ายขอบคุณมากครับขอบคุณไปแล้วขอบคุณมาก FC ไปแล้ว ไปแล้วคนสุดท้ายไปแล้วเราส่งได้ทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศนะครับ เดินส่งได้แค่นี้เองนะได้แค่นี้เองครับเราก็จะมาบ่อยหน่อยตอนนี้ มาสุวรรณภูมิมาดอนเมือง บ่อยมาก <laughs> บ่อยมากนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับขอบคุณ FC ที่มานะครับที่มานะครับที่มานะครับ ที่มาร่วมนะร่วมนะครับโอ้ โอเคโอเคโอเคนะครับที่มาร่วมงานเมื่อคืนนี้นะครับ FC นะเดชเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆนะที่มาร่วมงานเมื่อคืนนี้นะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะ ขอขอบคุณจริงๆเราก็ส่ง พวกเราเพื่อนๆเรา ญาติเรา จากเวียดนามกลับแล้วครับ ครับขอขอบคุณอีกครั้งกับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับของณเดชน์นะครับเมื่อคืนที่ได้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ต้องขอกล่าวขอโทษอย่างแรงกับคณะ ที่ณเดชน์ไม่บอกไม่ทั่วถึงนะครับบอกไม่ทั่วถึงนะครับต้องขอขอบคุณขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆนะครับก็ณเดชน์ก็ต้องประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ พบกันเมื่อมีความ คิดถึงกันนะคิดถึงกันเราก็จะเจอกันทางนี้แต่ณเดชน์คิดถึง FC ทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ